เศรษฐกิจญี่ปุ่น การฟื้นตัวที่คาดไม่ถึงหรือเครื่องหมายของความเปลี่ยนแปลง เศรษฐกิจญี่ปุ่นในไตรมาสที่ 3 ของปี 2568 มีการหดตัวที่น้อยกว่าที่วงการคาดการไว้ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่น่าสนใจของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดแม้ว่าผู้บริโภคจะเริ่มจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น แต่ความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นจะฟื้นตัวอย่างยั่งยืนยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลล่าสุดจาก CNBC 17 พฤศจิกายน 2568 เปิดเผยว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นหดตัวเพียง 0.4% ในไตรมาสที่ 3 ซึ่งน้อยกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ที่ 0.6% ผลลัพธ์นี้เกิดจากอุปสงค์ในประเทศที่เริ่มปรับตัวดีขึ้น แต่ความจริงที่น่าสนใจคือเมื่อคิดเป็นอัตราการเติบโตรายปี GDP เศรษฐกิจญี่ปุ่นในไตรมาสที่ 3 หดตัว 1.8% ซึ่งยังน้อยกว่าที่คาดการไว้ที่ 2.5% แต่ทำไมผลลัพธ์นี้จึงน่าสนใจ เพราะมันอาจบ่งชี้ไปที่ปัจจัยอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นมากกว่าการจับจ่ายของผู้บริโภค เช่นนโยบายการเงินการค้าต่างประเทศ และปัจจัยโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับประชากรที่มีอายุมากขึ้น คำถามที่น่าสนใจคือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นครั้งนี้จะยั่งยืนได้หรือไม่ หรือว่ามันเป็นเพียงการปรับตัวชั่วคราวจากปัจจัยบางประการ การตอบคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้ดียิ่งขึ้น และสำคัญกว่านั้นมันจะช่วยให้เราวิเคราะห์โอกาสและความเสี่ยงในการลงทุนในประเทศญี่ปุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณคิดยังไงบ้าง คุณเห็นว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นจะฟื้นตัวอย่างยั่งยืนได้หรือไม่ ปัจจัยใดบ้างที่คุณคิดว่าจะส่งผลต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นในอนาคต ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง